나 잠옷 이거 사고 싶어.
ถึงว่าของพี่มันใหญ่ ดูคอมันใหญ่ อุ้ยทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
สวยอันนี้ของพี่เป็นเซตอะเขาลดแล้วเนี่ย
พี่ 39,000 ไม่ได้ลดไง
ไม่ได้ลดเออ
นี่18,000
ใจล้างครับใจล้าง
กางเกงสวยอ่ะ
ดึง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  ขาสั้น แต่มันหมดไอ้นี่แล้วอะ
แต่อยู่บ้านใช่ไหม แต่ห้าม
ซื้อซื้อ
นี่แรกไม่ได้นะ
เออใส่อะใส่อะ
แต่นี่19,000 10 ดอลลาร์
ฮะ
20 ดอลลาร์
โอ้ย
แพงอะไรเมื่อกี้99,000ยังจะเอาเลย
บอก20,000ก่อน
รีบเลย
รีบ
สวยวะ
รีบดีว่ามันถูกอ่ะ
ร้านนี้คือร้าน
ยี่ห้อหมดทุกอย่างนะคะร้านนี้
อันนี้ไนกี้นี่หว่าพี่
ไนกี้อะอะไร
65,000คือเข้าถูกร้านละ
ยังแพงอยู่นะ
ใส่ไนกี้มาเต็มเยอะ เข้าร้านอาดิดาส
ฮะ เฮ้ยเราหาเสื้อหนาวในนี้ก็ได้เนี่ยวะ
เมื่อไหร่มันจะลด
เสื้อหนาวอ่ะ
โห
อันนี้ของยี่ห้อเนี่ย ไม่ใช่ของกระจอกกระจอกกันเนี่ย
มันไม่เหมาะกับเราพี่
โน่นโน่นโน่นน่ะป้ายอยู่ข้างบนอ่ะ
พี่สุพิมพี่
มันคงจะลดอ่ะ
ยี่ห้อนี้พี่ก็ดีเราไม่ใช่รถ กับนี่ราคามีแล้วพี่ใส่
เหรอจำไม่ได้วะมันเยอะเกิน
อืม
ไนกี้ค่ะ
อันนี้ลี
เลีย
ป้ายลีดีกว่า
จะไปต่อกันที่
มารองเท้าไหม
ฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำ มันคืออะไรเนี่ย
ไปเข้าร้านอื่นต่อ
โอ้ยสวยจัง
อันนี้ก็ทำใหม่ทำใหม่ใช่ไหม
นี่ก็
เอาตรงนั้นออก
เออ ดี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 สวยค่ะสวย เออสวยดี
สวย
ร้านที่13โอ้ยไหมพรมนี่สวยว่ะ โอ้ยนิ่มจัง 5,000เหรอ
ที่ขนละ9,900จ้า
เออ
ขน โน่น12,000เท่ตรงนี้วะ
โอ้ค่ะ
ใช่ใช่
แต่เออกระโปรงนี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย สวยหลากหลาย หลบรถหน่อยค่ะ น่ะจะไปแล้วมันจะ
เออ
คนเดินมาไง
มาแล้วค่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วหมด
ถึงแล้ว
บอกไม่มีที่นั่ง
ถึงแล้ว
เปิด
โอ้เต็มอ่ะ
เปิดประตูดูดิ
โอ้ยทำไมคนเยอะจังเลย
เปิดประตูดูดิ
มีที่นั่งไหมคะ จองไว้ก่อนไหมจะลุกไหม
ไม่สงสัยจะลุกยากกว่าเฮ้ย
ไม่คิดว่าคนจะเยอะอยู่
ฮะ
คิดว่าคนจะเยอะ
ทำไมคนเยอะอย่างเงี้ย
โอเค
ตรงนั้นก็ลุกแล้ว
อะไร วันนี้วันอะไรวันนี้วันอาทิตย์ไงคนก็เลยเยอะ
คนเยอะมาก
ฟังไว้อะ หิวหน้ามืด
เนี่ยไม่น่าค่ะ